สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน การสร้าง ประตูมิตินะครับ อุ้ย ประตู ลับ วาง ไว้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สูงประมาณสักเท่านี้ก็ได้ ขุดลงไปนะครับ ขึ้นมา ทำไมอย่างนี้ครับ เราขุดด้านข้าง เอาทรายวางไว้แล้วก็ เค้กตัดนะครับ ที่สำคัญต้องมี นี่ครับป้าย โอ้ย นี่ครับวางไว้ ประมาณนี้ครับ ผมว่าผมทำผิด ขึ้นมา ไม่ผิดหรอก แล้วก็อย่างนี้ครับ เต็มแล้ว แล้วก็เอาทราย วางไว้ นะครับ เราก็จะได้ประตูมาลักษณะนี้ครับ แล้วก็ทรายหย่อนลงไป พับ นี่ครับ แดม ประตูลับครับ ขอจบคลิป ประตูใน minecraft pe เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ